อ่าโอเค
ยากนะ
ตกลงของใครได้
หนูอยากได้
Happy New Year ค่ะ
Happy New Year
ก็น่าจะเป็นคนที่อยากได้ที่สุดเลยนะอ่ะ
อ้า
จริงอะจริงอะ
จริงอ่ะ
กางเกงในกี่ตัว
พี่ต้อยไม่พูดนะไม่พูดให้ถ่ายก่อนนะ
หนูบอกแล้ว
เหมือนอุ้ยทำไมน้ำมือเย็น
เออ
กางเกงในเปล่าวะ
เออเออเดี๋ยวถ่ายรูปถ่ายรูป
โอเค
ขอบคุณครับ
แม
แกบอกว่าแกได้พี่นะ
พี่หมานพี่หมานได้ใคร
ถ้าได้กันนี่คู่กันเลยนะ
ได้กันนะ
เออถ้าได้กัน
ได้กันหรือเปล่า
ถ้าได้กันนี่ก็พรหมลิขิตแล้วเว้ย
เอ๊ะได้ของขวัญพูดด้วย
หกล้านดีกว่า
พูดด้วย
หกล้านดีกว่า
อื
ของ
ม
ทำไมต้องเขย่าก่อน
ใครนะ
อันนี้คือของคนที่แบบว่า ถ้าได้คนนี้แล้วเนี่ย จะเลือกยากมากไม่รู้จะเอาอะไร เพราะมีการพูดว่า พี่ไม่เอาของใช้นะ
ใครวะ
อะไรว่าไม่เอาของใช้
แม็กแน่เลย
คนแถวนี้แหละ
พี่อ่ะพี่อ่ะ
พี่จะเอาตังค์
พี่อ่ะพี่อ่ะ
พี่จะเอาตังค์
ใส่ตังค์มาก็ได้
ใส่ตังค์มาก็ได้
ก็เลย
อย่าบอกนะว่าพี่ต้อย อย่าบอกนะว่าพี่ต้อย
ไม่นะ
แต่ก็เลย
ไม่น่าใช่อะ
อีหมาน
นี่หวานกันอย่างเยอะ
ก็
ไม่ใช่พี่แน่นอน
เดี๋ยวพูดก่อน
พูดก่อนพูดก่อน
เตรียมคำพูดมาเยอะรอก่อน
ไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้เตรียม
พี่ต้อย
พี่ต้อยอ่ะ
พี่ต้อย
จริงเหรออะไรอ่ะเฮ้ยมาลอตเตอรี่
อ่าโอเค
ได้กันเองจริง ๆ ด้วยอะไรเนี่ย
ได้กันเอง
อะไรอ่ะ ได้กันเองสองคนฮะ ได้กันเองเฉยเลย
ก็โอเค เดี๋ยวพูดก่อนของชิ้นนี้นะครับ เป็นของแถมแต่ของจริงๆอ่ะอยู่อยู่ข้างนู้นนู่นนู่นนู่นอยู่ข้างหลังก็ให้พี่ต้อยช่วยดูแลนะ
พอจริงๆมันห่อไม่ได้
ของที่ได้ไปดูแลให้ดีนะครับ
หมาเหรอ
อ๋อ ต้นไม้
อ้า
อะไรอ่ะ
เป็นกระบองเพชรที่เขาเรียกอะไรเอาไปจับไปจับใช่ไหมไปจับใช่ไหม
ต้นไม้ต้นกระบองเพชร
ครับ
กราฟเออไปกราฟเออ
โอเคค่ะ
โอเคครับ
เอาก็ทำไมไม่เอามาเอามาถ่ายเลย
เอา ไม่เอาว่าถ่ายรูปหน่อย
มีเซอร์ไพรส์ด้วย
แล้วในกล่องมันคืออะไร
แกะเลยแกะเลย
ที่ตั้งที่ตั้งที่ตั้ง
อะไรอะตลกมากเลยอะ
อ๋อที่ตั้ง
อืม
อุ้ยสว้ย
อุ ยสวย
คุณสมอนคุณสมอน
ก็มีคนถามมามีคนขอถาม
อุ้ยสวยอ่ะ
ว้าว
โอ้ยอยากได้หมาน่ะ
อยากได้หมา
ไม่เอาแล้วเอาอันนี้
เอ้ยจับจับจับคนอื่นก่อนบีม
ไม้สีชมพูด้วย
อ่ะเอาคนอื่นก่อนพี่พี่พี่แป๋วคุยกับหัวหน้าอยู่
กราฟมาเป็นกราฟ
น่ารักที่สุดดูใจ
อ่ะคนอื่นมากัน
จะบอกราคา อันนี้สองร้อยอันนี้
โอ้
ร้อยกว่าบาท รวมกันเป็นห้าร้อย
โห
สองร้อยสองร้อยอันนี้ร้อยกว่าบาทแต่รวมเป็นห้าร้อย
แต่รวมๆนั่นแหละ
รวมกันไหนอย่างนั้นอีกเออ
เออ
โอเค
ใจปั้มไม่ป่าใจปั้มมาก
โอเคครับเรียบร้อย
เออป๋าป๋า
เลย
ไม่มีคนละครึ่ง
อ้าวเฮ้ยงั้นพี่จ่ายคนละครึ่งเว้ย
โอ้นึกว่าป่าใจปั้ม
พอดีลุงตู่ ลุงตู่ช่วย
ไม่น่าละป่าใจป้ามมากอ่ะ
พี่ยู
เอ้ยน่ารัก thank you นะหมา
ได้
อุ้ยน่ารักมากเลยมีดอกด้วยอ่ะ
โอ้ ยสวยอ่ะ
อุ้ยมาสองค่ะมาสอง
พี่ยูได้ใช้เพราะว่าเขาได้กันแล้ว
สวยอ่ะ เขาได้กันแล้วไปสองคนนี้
เขาได้กันแล้ว
สวยเนาะ
อุ้ยดูไอ้ไอ้อุ้ยไอ้ไอ้นี่น้องทบเก่า
อ่าของยูใครเนาะ
ไปคู่กันเลยกำลังออก
ได้กันเองซะงั้น
เอาจริง ๆ คือ ไม่รู้จะซื้ออะไรให้น้อง
อ่าเป็นน้อง
น้องน้องอ่ะ
รอดไป รอดไป
ไอ้บีม อยู่ซอยกลาง
อยู่สายกลาง
ซอยกลางแบบ
โอ้แต่น้องเยอะมาก
น้องน้องซอยกลาง มีน้องจูนมีน้อง
แต่น้องเยอะมากเลย เปิดที่ของพี่ต้อยนี้ไปเปิด
น้องอยู่ไหนแกะของป่าแล้วเหรอขอด้วย
น้องหมวย น้องจูน มาใครเป็นน้องสองตัวเนี้ย
สมจิต
ไม่ใช่พี่เค้กแน่นอน
ฮะ หมี
เธอจ่ายคนละครึ่งงั้นพี่จ่ายคนละครึ่ง
เฮ้ยแต่คนละครึ่งมันก็เกินงบอยู่ดี
โอ้ยของมาได้อย่างเกียร์
อ่ะ
น้อง
วาน
ต่อต่อต่อ
ตอนแรกอ่ะ น้องบอกน้องบอกน้องอยากได้ตังค์
อ๋อ
เอ
อ่ะอีกแล้วอยากได้ตังค์อีกแล้ว
อ แต่อยากได้ตังค์น้องสองคนนี้เขาจะบอกเลยอยากได้ตังค์
เอ๊ะ ใครน่าอยากได้ตังค์
พี่หมีหรือเปล่า
ใครพูดเลยเดินไปเลย
พี่จูนเปล่า
ตอนกลางอะใครบอกว่าใครอยากอยากได้ตังค์อ่ะ
หมี
พี่หมี
หมี
มาเหรอ
ใครเอ่ยอาเฉเฉลยเฉลย
อ้า
ตกลงตังค์อยู่ในนั้นห้าแสนใช่ไหม
น้องได้ของแล้วไงก็เลยไม่ได้สมทบทุนให้
อ่า
ต่อไปค่ะ
นี่ค่ะ
นี่พี่เต้ยโกหกนะเนี่ยได้กันเอง
อ่าของหนูอยู่ไหน
เขาพูดอะไรกันนะ
อยากพูดอะไรก็พูด
เป็นน้องหรือเป็นพี่
ดูมันห่อ
เป็น
จากที่คำถาม
พี่
เป็นพี่
อันนั้นแม่อันนั้นแม่
ใกล้ๆ อายุใกล้ ๆกันอายุใกล้ๆกัน
อายุใกล้ๆกัน
พี่หมวยเหรอ
ไม่ใช่พี่แล้วล่ะ
อันนี้ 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 อันนี้
เอาอยู่พี่ไม่ใกล้ใครเลย
อันนี้ซี่ห่อให้ อันนี้พี่เค้กทำให้ น่าจะเป็นพี่เค้กแน่เลยอ่ะ
อยู่ใกล้ๆกัน
เออ ใกล้ๆกันไง
ซี่ซี่
เป็นคนที่โชคดีวันนี้
ไอ้พี่เค
พี่
กพี่เค้กออกมาเลย
พี่อู๊ดหรือเปล่า
โอ้ยน้องเก่ง
คนที่โชคดีนี้
ใช่ไหมคนที่โชคดีวันนี้พี่อู๊ดหรือเปล่า
ใช่ไหม
อ้า
ไม่รู้จะถูกใจไหม
ว่าแล้วมันน่ารัก
เอา
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เปิดเปิดเลยอยากเปิด
ขอบคุณค่ะ
เปิดแล้ว
เออแล้วแบบคนโชคดีเรานึกถึงพี่เค้กลืมนึกถึงอู๊ด
พี่นิด
พี่แม็ก
อันเนี้ยคือแบบว่าพอได้ชื่ออะแล้วก็คิดแคปชั่นอะยากมาก
อยากมาก
เพราะว่าถ้าพูด normal ธรรมดานี่คือทุกคนรู้เลยว่า คนเดียวอะมีคนเดียวในนี้อะไรอย่างเงี้ย
เอาละสิ
กูแน่เลย
เออ มีคนเดียวในเนี้ยอะไรอย่างเงี้ย
กูแน่เลย
อะไรพูดพูดมากเหรอพูดมากใช่ไหม
นี่ไงรู้
ฉันที่แต่ว่า
ประชุมประชุมประชุม
ประชุมประชุม
คนที่มันบอกว่าเฮ้ยอยากได้ของขวัญไปให้หมามันอะไอคนที่พูดน้อยๆสุดในเนี้ยพูดน้อยสุดในเนี้ย
พูดน้อยมาก
พูดน้อยพูดน้อยสุด
ไอ้โดมค่ะ
ของหนูไม่ต้องพูดก็น่าจะรู้แล้วแหละ
ใครวะ
ของหนูนะ
ถูกต้อง
แต่คนเดียว หนูอ่ะ
ไม่แต่โบน่ารักว่ะ
หนูอะบอกเขาตั้งแต่วันแรกว่าหนูได้เขาแต่เขาก็หาว่าหนูตอแหลทั้งที่หนูก็ไม่ได้ตอแหล
แม็กแน่เลย
แล้วเขาก็มาสุดแสดงคนอย่างมึงอะเชื่อไม่ได้
มึงว่าน้องแรงอ่ะ
หนูก็สาโทรไปถามแล้วนะ เสื้อไซส์อะใส่เสื้อแบบไหน เออ จะใส่เสื้อไซส์อะไรไปวัดรอบอกมาเขาก็ไปวัดให้หนูมาด้วย
เอ้ย
แต่เขาก็ยังบอกว่า กูก็ยังไม่เชื่อมึงหรอกมึงก็ตอแหล
อ่ะเดินมาเลยเถอะ เดินมาเลยเถอะ
น้ำตาไหลเลยนี่เห็นไหมสวดมนต์สามร้อยจบ
เดินมาเลยเถอะ
ใช่เหรอ
ใช่ไหม
บีมเขาเอาแม่งสะพายมึงก็ไปบอกมันทุกวันว่าได้
เอ้ยพี่พี่พี่
ก็เขาไม่เชื่อ
พี่ก็มีอะไรจะบอก
ว่า
พี่ก็รู้ตั้งแต่วันแรกว่าแกได้ดี
หลอกหลอก
ใครบอก
ไอ้รู้ได้ไงอ่ะ
เนี่ย
รู้ได้ไงอ่ะ
มันจะเป็นความลับเว้ย
พี่แม็กรู้ได้ไง เออ เห็นไหม
อ้าวแม็กได้บีมบีมได้แม็กเหรอ
มา
โอ้ยชอบดีไซน์
ระวังแตกด้วย
มีระวังแตกด้วย
มองหน้าพี่พี่
ใครวะ
จะบอกว่าเจ้าของกล่องเนี้ย
เจ้าของกล่องคือแก
มีตำแหน่ง
มีตำแหน่ง
พี่จอย
ชำนาญการ
เออพี่แป๋ว
จอยพี่จอ ย
พี่แป๋ว พี่จอย พี่ต้อยเอ้ยพี่ต้อยได้ไปแล้วเหลือพี่
มีตำแหน่ง
เอาตำแหน่งอะไร
แป๋วกับพี่จอย
พี่จอยไปแล้วพี่จอยไปแล้ว
นางงาม
อยู่มีตำแหน่งแล้วก็
พี่หมวย
กระจายอยู่ในทุกๆซอย
พี่หมวย
แหน่ง
ใช่
ไม่ใช่หมวยสิ
ไม่ใช่พี่แจ๋วแหละ
กระจายอยู่ทุกๆซอย
ไม่ใช่หัวหน้างาน
ไม่ใช่หัวหน้างาน
มีตำแหน่ง
กระจายอยู่ทุกซอย
มีตำแหน่งเคยได้สายสะพาย
ก็ได้ใส่สะพาย
พี่แหละ
จอย
พี่แป๋วว่ะพี่แป๋วเคยได้
พี่เออพี่แป๋วว่าเคยได้เขาเคยได้ทั้งคู่อ่ะ
อ่า
ไม่พี่เป๋าก็จอย
ตำแหน่งนาง
พี่จอย
สายสะพาย
นพมาศ
เออ
มีสองคนเอง
อ่ะ เลือกมาใคร
จอย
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 เอ้ยไม่ใช่ เออจอยหัวหน้างานดีกว่า
เลยจอยเป็นหัวหน้าพี่แป๋วก็หัวหน้างาน
ใคร อ่าใครนะ
อุยตายหลายตำแหน่งเนาะ
ใครได้ตำแหน่ง
อุยตายหลายตำแหน่งอะ
ไตเติ้ลประกวดอะไร
จอย
อี
เอ๊
มันได้เองอีกแล้วอะ
หัวหน้างาน
ไม่
เป็นนางงาม
บอกว่าไม่มีตำแหน่งเขาเป็นหัวหน้างาน
สมกับนาง
ไม่ไม่ใช่
ทำ
พูดผิดอ่ะ
หัวหน้างานแต่เขา
มึง
ก็กูเป็นหัวหน้างานไหม
ก็ได้
มึงไปเอา
มีตำแหน่งที่ไม่ใช่หัวหน้าแต่ว่าเป็นไอ้นี่ไงนางนกไงเขาได้เขาได้รางวัลที่สองไง
บัวมาสะพายสมกับตำแหน่งมึง
ไม่ก็แกบอกว่าไม่ใช่หัวหน้างานก็
เอาขอโทษ
เออ
ขอโทษทุกคน
ผิด
ขอโทษ ขอโทษได้ไหม
ผิดมาก
มันผิดบาป
อะ
มันผิดบาป
อยากได้อะไรก็ได้อันนั้นแหละ
อะไร
อะไรอะอยากได้อะไรหรอ
เป๊ะทุกอย่าง
ก็
อยากได้อะไรบอกเร็ว
เออ อยากได้อะไร จอยแกะเลย แกะเลย แกะเลย
ของเขา
โอ้ยลืมหยิบอันนี้มา
ใครเนาะ
เอาอย่าลืมอย่าลืมหยิบไอ้นี่นะคะ
โอ้ยขี้เกียจคิดน่ะ บอกเลยได้ไหมอะ
คิดก่อน ใช้สมองนิดนึง
คนที่ได้รางวัลใหญ่ ๆ วันเนี้ย
พี่เค้ก
แล้วเขาก็ทำอันนี้มาใส่ของเขาเองด้วย
อ่าไม่ได้หัวกันใช่ไหม ไม่รู้มาก่อนเนาะ
ไม่ ไม่
เขาทำเองด้วยทำเองด้วย
เอาบอกเลขมา
อ่าของเค้ก อ่าของเค้กอ่าของเค้กโอ้
เราต้อง แกะได้ยัง
ยใครจะได้กล่องนี้
ถ่ายรูปให้หน่อย
เป็นคนที่อยากได้อะไรเยอะมากก็เลยไม่รู้จะซื้ออะไรให้เลย
อยากได้อะไรเยอะ
อยากได้อะไรเยอะมาก
ใครอะ ใครอะ
อยากได้อะไรเยอะมาก
เอาอย่างนี้
วันนี้หนูอยากได้อันนี้ วันนี้หนูมีอีกวันหนึ่งหนูอยากได้อันนี้อีกวันหนึ่งหนูก็
อุแน่เลย
เอ๊ะ
อยากได้อันนี้
ไม่รู้กระจูน
คิดว่าเจ้าตัวมันหัวหัวเราะแล้วแหละ
มาเลยมาเลย
อยากได้ทุกอย่างใช่ไหมอยากได้ทุกอย่าง
อ้าวไม่ถ่ายรูปเหรอ
เขาถ่ายวิถ่ายวิดีโอไว้
วิดีโอโอเคขอบคุณค่ะ
เท่าไหร่วะ
ได้จากพี่เค้กพี่เค้กแกะ
เฮ้ย
สี่ร้อย
อันนู้นมา
อ่า
ไม่ไม่แกะสวยนะ
อันนี้ของหนูค่ะก็คือ ไม่มีอะไรมากก็เป็นน้องค่ะ
เป็นน้อง
เป็นน้องเหลือไม่กี่คนแล้วอะ
หมวย เหลือหมวย เหลืออุไตเติ้ล
ไตเติ้ลค่ะ
อ่า
ได้ซ้ำได้ไตเติ้ลซ้ำสองปีเลย
โอ้ย
เป็นน้องเรียกว่าน้องเหลือกี่คนเอง
น้อย แล้วมึงก็มาเอาไอเดียจากกูนะ
อะของเติ้ลของเติ้ล
หนูก็เป็นคนซ้ำเหมือนกันค่ะ
หนูก็เป็นคนซ้ำใคร
คนซ้ำ
ซ้ำ
วะ
เคยเคยเคยได้หนูเคยให้แล้ว
อ๋อ รู้เลย
ใครอะพี่อ้อยเหรอ
คนเดิม
พี่อ้อยค่ะ
โอ้ย
เฮ้ยดวงสมพงษ์กันขนาดนั้นสองปีซ้อนเหรอ
ระวังแตกเขาหลอกจอยเปล่า
เขาหลอกหนู
เออ
สองปีซ้อน
เร็วๆของพี่
โอ้
อ่านี่ของพี่อ้าย
ย ใครจะได้เราเนี่ย
ไม่เป็นไรเป็นน้องลูกคน
เออ พี่นิดยังไม่
น้องลูกคนสุดท้องของงานวางแผนค่ะเชิญค่ะ
ของพี่ออกไปแล้วนะ
น้องก็สุดท้องวางแผน
กล่องไหนจะเป็นของ
พี่เนี่ย
ของที่หนูอยากได้ค่ะ
อะไรเนี่ยได้ได้งานเดียวกันอีกละ
ใช่
ของพี่ไม่ใช่งานเดียวกัน
มันต้องรู้เกาหลี
บอกเลย ใครยังไม่ได้บ้าง ของพี่
อันนี้ถามหนูทุกวันเลยว่า
ถามหนูทุกวันเลย ใครถาม
ไม่ใช่พี่
แล้วคำถามเมื่อเช้าคือถามว่า ใช่ของพี่หรือเปล่า
ใครถาม
พี่หมวย
ใคร
พี่หมวย
ใคร
ใช่ค่ะ
เอ้ยโอ้ยเขาห่อน่ารักอะ
ห้าคนสุดท้าย
เค้กได้ของใครอ่ะ
ของพี่แน่เลย
สีทองสีทอง
ของพี่แน่เลย
ของพี่เหรอ ใครยังไม่ได้บ้างเนี่ยพี่นิดยังไม่ได้ใช่ไหม
อะไรนะไม่ได้ยินไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
พี่เก่งนึกว่าได้เป็น
พี่เขาจะเกษียณแล้ว
เกษียณ
จะเกษียณแล้ว
ไม่มีใครอ่ะมีอยู่คนเดียว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
เออไม่ต้องหามากหรอกมันก็ตั้งอยู่เลยเข้าไปถึงก็เจอ
มา
แถวได้ของพี่นิดแน่เลย
ใครนะจะเป็นผู้โชคดี
ไม่
ก็เหลือแต่ผู้หญิงแล้วเนาะ
เสือโยคะ
อุ้ยเสือโยคะ เสือโยคะ เป็นผู้หญิง
น้องน้อย
เอาฟังพี่นิดสนใจพี่นิดหน่อย
ฮะมีไหนอ่ะเหลือสามคน
มีไหน
สองคนนี่ไง
แล้วใครเหลือกับพี่แป๋ว
พี่ยู พี่หมวย
พี่หมวย
ยังไม่เล่น
อ่ะแล้วสามคนนี้อารุอารุอารุได้ยังยังใช่ไหม
ใครอ่ะ ใครอ่ะ
ใครเอ่ย
อารุใบใบ
หนึ่งสองเหลือสามคนนี้ใช่ไหม
ใบ พี่พี่นิดก็บอกนี่ว่าคนนั้นเป็นยังไงอะไรเงี้ย เราจะได้ลองจินตนาการดูว่าเขาคือใคร
เขาใส่เสื้อขาว
ใส่เสื้อ
ตัดออกตัดออกตัดออก
ตัดออกตัดออกตัดออก
แล้วใครนะ
ผมไม่หยอง
ผมไม่ยอม
ได้อยู่ได้อยู่
ไม่ไม่รู้จะใบ้อะไร
เอ้ย
ค่ะสวัสดีปีใหม่นะคะ
เย้
ไปใคร
ต่อไปเหลือสองคนแรกกันเองแล้วกันเพราะว่าหมดแล้ว
อ๋อเออใช่เพราะว่ายูก็จับแล
เพราะว่ายู ยูจับ้ไปแล้ว
ว
อะเอ๋ของเอ๋เธอเธอได้ใคร
ไปแลกกันเองแล้วกันสองคน
อ๋อ ได้กันเอง
แลกกันค่ะอ้าวของพี่แป๋วอยู่ไหน
แลกกันค่ะ
ยังไม่ได้เธอ
อ๋อ
เอา
ได้กันเอง
แล้วมันได้กันเองทุกคนเลยอ่ะ
ชุดสุดท้ายก็ได้กันเอง
อันนี้
มาบอกมา
ได้กันเองสองคนนี้
เป็นสิ่งที่พี่อยากได้
อะไรวะ
มาก ๆ ก็ดูเอา
เงินเงิน
ไม่ได้ไปซื้อด้วยกันใช่ไหม
ไม่ได้ไปซื้อด้วยกันเป็นสิ่งที่อยากได้ก็ต้องการจำเป็นในชีวิตพี่แกะเลย
เดี๋ยวแกะเดี๋ยวแกะเดี๋ยวมาแกะพร้อมกัน อันนี้ของใครอันนี้ของใคร
นี่
ของผมของผมผม
ครบทั้งครอบครัวเลยนะ
อันนี้ใครต่อ
ฟังฟังอะรู้ว่าเธอยังไม่ได้เธอจะไม่เอาเนี่ย
เอาฉันได้สิเหรอ
ก็ได้กันเองไง เหลือเหลือคู่สุดท้าย
อันเนี้ยไปซื้อ
โอเค ได้กันเอง
ต้องแกะเลยนะ
ได้แกะเลย
สามารถไปเปลี่ยนได้ เฮ้ยไม่ใช่ไม่ได้ไม่อย่างนี้
เอา
ให้ถุง
เอา
ลองแกะดูแล้วลองเลยว่าได้ไหม
ใส่ได้ไหมนะ
มันไซส์ใหญ่สุดแล้วมันต้องได้
โอเคมาถ่ายรูปรวมแล้วถ่ายรูปรวม
แล้วยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวแกะก่อนแกะก่อน
เอาแกะกันแล้วเหรอ
แกะเลย
ขวัญหม้อนะซื้อมาม่าซื้อมาม่า